สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview ครับวันนี้ผมเอกราชกำวงนี่ผมอยู่กันที่ บูธของ Tata Motors tata กลับมาแล้ว แล้วก็เรามาดูกันว่า tata นั้น กลับมาและมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้าง ผมว่า tata นั้น น่าจะมี แค่รุ่นนี้แหละครับ รุ่นที่เป็นรุ่นไป ทำต่อเติมเพิ่มเติมต่อเติมเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ว่าภายในนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัว tata เป็นรถบรรทุก หัวเดี่ยวอย่างเนี้ย นี่ ภายใน เน้นใช้งานนะครับ ก็คือ วัสดุนี่เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปหมดเลยก็ อย่างว่าแหละเขาเน้นมาไว้ใช้งาน เนาะทนทานทนทานแบบตามฉบับ tata อ่า อ่าโอเค นี่ เอ้ยถือว่ากว้างขวางใช้ได้นะ ในการนั่ง แต่ว่าผมว่า ตามภาษารถบรรทุกอะเนาะ อันนี้แบบฉบับแบบรถบรรทุกเลยเนี่ยพวงมาลัยตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย โคตรใช่ โคตรใช่แล้วพวงมาลัยเนี้ยเป็นยูริเทนนะครับ แต่เกียร์ธรรมดามีทั้งหมดห้าเกียร์ นี่เกียร์ธรรมดาห้าเกียร์ และนี่ก็เป็นเบรกมือ เดี๋ยวเบรกไปก่อน เบรกมืออ่ะแบบการสั้นๆอย่างนี้น่ารักอะ เบรกมือน่ารักมาก ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วให้ มีช่องวางแก้วให้ แอร์นี่เป็นแบบ สี่ช่อง นี่ดีไซน์ก็ เป็นแบบนี้ ก็รถเน้นใช้งานอะเอาอะไรมาก เออ คลิปทีบและเครื่องเสียงเนี่ย โอ้โห และเครื่องเสียงเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ย้อนยุคไปสมัย นู่นเลยอะ เป็นสมัยตอนที่ประมาณ สิบยี่สิบปีที่แล้ว หรือพวกเครื่องเสียงแต่งอะไรอย่างเงี้ย จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ และมี รับสายวางสายด้วยนะ แสดงว่ารองรับบลูทูธ นี่เป็นแอร์นะครับ แอร์ ปรับ ทิศทางลม ปรับอุณหภูมิ อุณหภูมิภายในภายนอก ปิดเปิดปิด เอ ซี นี่ไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินอยู่นี่ อันนั้นปุ่มปรับกระจกขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ และมี power outlet ให้ ช่องใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆช่องใส่เหรียญและนาฬิกา มีนาฬิกาให้ด้วย ช่องเก็บของ เหมือนจะไม่มีแอร์แบ็กให้นะ อ่า นี่ ก็คือเป็นแบบนี้หมดเลย เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปหมดเลย นี่แผงหน้าปัด แบบง่ายๆนะครับ บอกแค่ความเร็วไม่บอกรอบนะ ฟังเสียงรอบแล้วเปลี่ยนเกียร์เอา แล้วก็เข็มบอกปริมาณน้ำมันบอกบอกอุณหภูมิหม้อน้ำ บอก trip A trip B อะไรน่าจะมีให้นะ trip A trip B ปุ่มกดด้วย เนาะ แล้วกระจก แบบนี้เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก ปกติก็ไม่ค่อยใช้หรอก ถ้าเราไปติดตั้ง อะไรที่ด้านหลังก็จะไม่ค่อยได้ใช้ และมีไฟ ให้ไฟ พวกส่องแผนที่ไฟอะไรเงี้ย อันนี้วัสดุไม่ดีว่ะ แผงบังแดดนี่วัสดุไม่ดี ไม่ดีไม่น่ารัก ไม่น่ารักวัสดุไม่ดีเลย ผมว่าใช้ไปนานๆพัง พังไม่ดีอันเนี้ย อันนี้ผมพูดกันตามตรงนะ นะแล้วแผงประตูก็เป็นพลาสติก แบบนี้ เก็บเอกสาร อ่ะ ก็ ถ้าเน้นใช้งานอ่ะทนแบบนี้ดี ทนแบบภายในทั้งหมดดี เบาะนั่งถือว่าไม่เมื่อยจนเกินไปแต่สิ่งที่มันจะไม่ทนไปตามรถผมว่าแผงบังแดด มันจะไม่ทนมันจะพังไว มันจะงอมันจะพังเนี่ยเนี่ย เนี่ยแค่ ทำเนี้ยก็งอแล้วเนี่ย เออ อันนี้คือว่าไม่ดีครับ ไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถด้วยนะ ข้างตัวรถล้อก็เป็นล้อแบบนี้ ล้อกระทะกระจก อย่างใหญ่เลยอันนี้เขาบอกว่าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกกันไปเอ้ยมีราคาด้วย ประเภทฟู้ดทรัคนะครับค้าขายราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อ่าผ่อนเดือนละ ห้าพันหกร้อย แปดสิบสี่ เดือนโหผ่อนได้นานด้วยนะ เจ็ดสิบแรงม้านะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย แหละ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล เจ็ดสิบแรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร tata Motor Product เนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน หน้าตาเขา ไฟหน้า เป็นฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวก็เป็นฮาโลเจนเนาะก็ ใช้งานทั่วไปหน้าตา กระจังหน้าเป็นร่องนี้โลโก้ tata เออ SuperAce TATA SuperAce เดี๋ยวเรามา ดู eco sticker กันเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันที่เท่าไหร่ ประหยัดน้ำมันที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรว้าว ถ้าตามค่านี้ได้อะ ถือว่าเป็นรถกระบะใช้งานค้าขายที่โคตรประหยัดเลยและสี่แสนกว่าบาทนั้นไม่ใช่ราคารถนะราคารวมนี้ ราคารวมพวกนี้ สี่แสนกว่าบาท ราคารถจริงอะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเรามาดูตรงที่เขาตกแต่งมาให้กัน นี่ที่เขาตกแต่งมาให้ โอ้ เอาแตงโมปั่นครับ มีเสาวรสด้วยเหรอ เสาวรสปั่นด้วย นี่ร้านน้ำผลไม้ แบบนี้เลย นี่คือถ้าทำเสร็จทั้งหมดเนี่ยพร้อมใช้งาน สี่แสนกว่าบาทแต่ถ้าซื้อรถเปล่าๆ สามแสนกว่าบาทครับ เป็นไง โอเคปะสี่แสนกว่าบาทคุณได้อย่างเงี้ยอ่ะ เสร็จสับเรียบร้อยพร้อมขายครับ ถ้าเป็นผม ผมที่จะเปิดร้านนะ ผมชอบนะ เปิดร้าน food truck เนี้ย มันโอเคดีอะ เออ จะเอาไปขายไหนก็ได้ แต่เราก็ต้องมีที่จอดประจำใช่ปะแต่เราก็ไม่ค่อยต้องคอยเก็บของเยอะแยะมากมาย ก็ของก็อยู่บนรถนี่แหละ เนาะมีซิงค์ล้างจงล้างจานให้ด้วย เรามาดูนี่มาดูนี่ผมพาขึ้นไป นี่ ถ้าสูงร้อยแปดสิบกว่าชนนะ ชนนะตรงเนี้ย เออ นี่มีซิงค์ล้างจานให้พวกตู้เก็บคงเก็บของ ตู้เก็บของเก็บของอยู่นี่เป็นแบบบานเลื่อนนะครับ แบบบานเลื่อน อ่า บานเลื่อนให้ แล้วนี่ก็ อะไรอ่ะ อ๋อ ไว้เปิดฝั่งโน้น ให้เปิดฝั่งโน้น ซิงค์ล้างจานให้ไม่น่าได้ต่อน้ำหรอก ใช่ไหม เอาให้ดูเฉยๆ คือทั้งหมดเนี่ยใต้ซิงค์เนี่ยคือเก็บของได้หมดเลย มีพื้นที่ประมาณนี้ ถือว่า เดินขายของได้ไม่อึดอัดมาก แต่ถ้าตัวสูงเท่าผมอ่ะ ผมว่าน่าจะค่อนข้างอึดอัด เนาะ ไปลงกันลงกัน เอาละครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบูธ tata เนาะเขาก็มาแค่รุ่นเดียวสำหรับคลิปนี้ AkeyAllreview ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ